สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ย้ำนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ เมื่อรอบที่ผ่านมานะคะ วันที่ สิบหก นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าแค่ในตารางเนาะแล้วก็เข้าแค่เด่นนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ วันที่ สิบหก เนาะมาดูนะคะ แนวทางออก หนึ่ง แปด หก เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ หกตัวเนาะสองตัวบนออกสามตัวบนออกเจ็ด เจ็ด ห้า สองตัวบนออกเจ็ด ห้านะคะแล้วก็สองตัวล่างชุดสี่ตัวออกหก เจ็ดนะคะ ชุดหกตัวนะคะทางสปปลาวนะคะออกหนึ่ง แปดนะคะ ก็เข้าแค่เด่นวิ่งรูดนะคะเข้าแค่เด่นตัวเดียวนะคะสำหรับตัวเด่นตัวรูดนะคะแอดก็ขอโทษด้วยตัวเด่นอ่าเด่นมาห้านะคะแต่ว่าตัวให้รูดรูดสองกับสี่นะคะก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะพี่น้องจ๋ารอบที่แล้วก็เข้าเด่นรูดนะคะ ก็มาลุ้นๆไปด้วยกันนะคะรอบนี้ก็สำหรับชุดสามตัวและสี่ตัวนะคะแอดขอพักไปก่อนนะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขดูเยอะเกินไปเนาะก็ให้เบิ้ลนะคะให้ติดเบิ้ลนะคะสี่สี่ห้าห้าหนึ่งหนึ่งนะคะมานะคะมาเจ็ดเจ็ดแต่อยู่ข้างหน้าเนาะเจาะเข้าก็ผิดโอ้ยเนาะรอบนี้ก็ตีลังกาเลยนะคะไปไม่เป็นเลยเนาะอ่าทางสปปลาวก็ยินดีด้วยนะคะเลขในตารางนะคะหนึ่งแปดนะคะเนี่ยแอดให้ตัดเนาะหนึ่งแปดนะคะก็เข้าทางสปปลาวเนาะส่วนเจ็ดห้าแล้วก็หกเจ็ดนะคะหลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าในตารางก็มาแค่หกนะคะมาหกตัวเดียวนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเราก็ไปลุ้นๆกันต่อนะคะมาดูเลขในตารางนะคะสามารถจับวินได้นะคะจับสี่ตัวนะคะสามตัวนะคะสองตัวได้นะคะสำหรับเลขในตารางเนาะมีนะคะสองสี่ห้าศูนย์เก้าหกนะคะจับวินในตารางนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ มีพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ถามมาว่าทำไมแอดลงไม่ได้ลงคลิปเหรอ แอดลงคลิปทุกวันนะคะ แต่พี่น้องอ่ากดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด แนวทางเวลาแอดลงให้นะคะ เด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่นเก้านะคะ ประจำวันที่สิบแปดเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เด่นเก้าเด่นสี่เด่นศูนย์นะคะ อ่าวิ่งวิ่งรูดนี่จะมาตัวเดิมไหมหรือว่าจะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะตำแหน่งเดิมก็คือศูนย์นะคะ ตำแหน่งเดิมนี่มาหลายรอบนะคะสำหรับตัวเด่นเนาะ มาดูตัวเจาะนะคะพี่น้อง เอฟ ซี จ๋า เก้าศูนย์นะคะ เก้าสองอย่าลืมนะคะเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมกลับหัวนะคะถ้าไม่ชอบเก้าเนาะ เก้าสี่นะคะมักจะเป็นเนาะ เก้าหกนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะคะ สี่สอง สี่สาม ชุดกันนะคะวันนี้กันจะแตกหน่อยนะคะสำหรับกันวันนี้นะคะแอดคิดมาได้นะคะ มีสอง สองหกนะคะ สองศูนย์ ศูนย์ห้านะคะ สำหรับชุดกันเนาะ ไปกลับบนล่างนะคะ เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี มาดูนะคะตัวที่แอดชอบนะคะ เก้าสองนะคะเก้าสี่นะคะ เก้าศูนย์นี่ก็ติดไว้หน่อยๆเนาะสำหรับท่านที่ อ่าเพราะว่ามันเป็นคู่เด่นนะคะอาจจะมากับคู่เด่นในตำแหน่งเดิมก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ มาดูสี่นะคะ สี่สอง สี่ศูนย์ สี่สามนี่ก็ชอบมานะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะ แอดก็เลย เขียนลงให้เนาะ สำหรับตัวที่แอดชอบในชุดกันนะคะ สองหกกับศูนย์ห้านะคะ จับวินในตารางก็จับได้นะคะศูนย์ห้าหกนะคะศูนย์ห้าหก ศูนย์เก้าหก นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาในตำแหน่งไหนเท่านั้นเองศูนย์เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะย้ำว่าแนวทางเนาะถ้าชอบถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะแอดก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามา กดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านที่หยิบจับแนวทางไปนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะและก็ที่สำคัญนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ